โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องชาวอเมริกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกแมปเป็นแมป Sesamo ใหญ่นะฮะ แบบ มันไม่มีใครแจกไงผมเลยเอามาแจก ถ้าใครอยากให้แจกแมปอะไรก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมเอามาแจกให้หมดเลย ผมมีเยอะอยู่แมปอะวันนี้ผมจะมาทำคลิปแจกแมพ Sesamo ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แมปนี้ผมขอ10ไลค์นะเดี๋ยวผมแจกให้ ถ้าถึง10ไลค์ มันก็ต้องมีแลกเปลี่ยนกันหน่อยสิ DROP หรอ Nodrop ป่ะ นี่นะฮะ เป็นแบบ Sesamo ใหญ่นะครับ แบบในคอมเลยอ่ะนั่นแหละ อาจจะช้าๆนะเพราะผมใช้ VPN ในการเล่น ผมไม่มีเน็ตอะจนอะเอาง่ายๆก็จนอะ นี่นะฮะเป็นแบบใหญ่อย่างนี้เลย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย มีบ้านมีอะไรก็เหมือนในคอมเลยอ่ะ ก็เหมือนในคอมเลยแหละก็เหมือนเลยแหละไม่เหมือนหรอกเหมือนเลย เป๊ะเลยเนี่ยในคอม แค่มันเป็นแค่ใน Minecraft เฉยๆนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยถึง10ไลค์เดี๋ยวผมมาแจก แค่นั้นพอ ก็